โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับนะ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม The You Testament นั่นเองนะครับนะอ่าฮะ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมมาเล่นเกมนี้นั่นเอง เกมนี้ก็เป็นเกมค่ายของเอ่อ mdickie นะครับนะ หรือก็คือไอค่ายเกมเดียวกับ schooldays นะที่ผมเล่นกันหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้นะครับนะ ซึ่งก็มีคนคอมเมนต์ขอให้ผมมาเล่นเกมนี้นะครับนะอ่าฮะ ซึ่งเกมนี้ก็มันจะแบบเป็นเกมที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือแบบการกำเนิดศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับนะ เกมนี้คือสาระก็มีเหมือนกันนะครับนะ จริงๆเท่าที่รู้นะ มันจะมีอยู่ สอง เกมนี้แหละ School Days กับ The You Testament อะที่พอมีสาระที่แบบว่าน่าจดจำมากนะครับนะอ่าฮะ โอเค เมื่อเป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับนะ ก็มีไอ้พวกหน้าตรงนี้นะครับนะ การตั้งค่าอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็จะไปยุ่งอะไรมันมากนะครับนะ อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าเติมเกมสินะ โอเค เรากด play ไปเลยนะครับนะ นี่ แล้วก็ผมเล่นค้างไว้นะ แต่ว่าไม่เอาละ ผมเอา New Life นะครับนะ อ่า restart เลย เนี่ย เกมนี้มันจะเป็นแบบเนี่ย ดูจากการแต่งตัวของตัวละครนะครับนะ มันจะเป็นธีมแบบเกี่ยวกับ เอ่อ พวก <coughs> คนสมัยก่อนนะครับนะ ที่มันพวกแบบชาวยุโรปใช่ไหม คนศาสนาแบบคริสต์อะสมัยก่อนอะเกมนี้มีพระเยซูนะครับนะ เออ ไม่ใช่ตัวละครในที่เราเลือกเล่นนะ แต่เป็นแบบมันเกมนี้มันมีเนื้อเรื่องเลยนะครับนะ เออ มี quest ภารกิจให้เราทำไปเรื่อยๆนั่นเอง เหมือนเป็นการแบบว่าเรียนรู้ศาสนานั่นเองครับนะจะเจอพระเยซูเจอ เออเจอปีศาจอะไรแบบนี้นะครับนะ สภาพบรรยากาศในเกมนี้ก็ไม่เหมือนกับ School Days แน่นอนนะ School Days มันเป็นโรงเรียนใช่ไหมเออแต่เกมนี้มันเป็นแบบ เออ นั่นแหละ คุณผู้ชมก็คงจะนึกภาพออกใช่ไหมสมัยก่อนอ่ะ เออ อดีตเมื่อประมาณสองพันกว่าปีที่แล้วนะครับนะ เออ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตเลือกตัวละครก่อนนะครับนะ โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการสามารถเลือกตัวละครได้แล้วครับนะ นี่ผมจะเลือกเป็นคนนี้นั่นเองครับนะ จอห์น อ่า <coughs> จอห์นชาวไร่ ไม่เกี่ยว จอห์นในซุปเปอร์แก๊งไม่เกี่ยวเหมือนกัน อ่า ตัวละครมันชื่อจอห์นนะครับนะ เกมนี้เนี่ย ถ้าไม่เติมเกมเนี่ย ไม่เติม game pass นะครับนะ เออ เราก็ไม่สามารถแต่งตัวได้นะครับนะ อืม อ่า ก็นี่ก็คือข้อเสียหลักๆของเกมนี้นะครับนะ คือมันแต่งตัวแบบไม่ต้อง ไม่ต้องเติมก็ได้เหมือนไอ้ School Days นะครับนะ School Days เนี่ยไม่ต้องเติมก็แต่งตัวได้ แต่เกมนี้มันต้องเติมนะครับนะ อืม นี่ เราก็จะแบบแต่งตัวประมาณนี้นะครับนะ นี่ แตกต่างจาก School Days มากเลยใช่ไหมครับ อ่า มันก็ต้องแตกต่างกันมากอยู่แล้วล่ะ อันนั้นมันเป็นธีมนักเรียนใช่ไหมอันนี้เราเป็นธีมแบบพวกนักบวชอะไรหรือประชาชนชาวบ้านสมัยก่อนนะครับนะ เออของยุโรปอ่ะ เออสองพันปีที่แล้วนะครับนะ <coughs> นี่ เราก็สามารถนี่ แบบว่าเกมเนี้ยไอ้มันจะไม่มีปุ่มวิ่งให้เรานะครับนะ อืม ปุ่มวิ่งปกติมันจะเป็นแบบสีเหลืองตัว R ใช่ไหมอืม เหมือน School Days แต่เกมนี้ไม่มีนะครับนะ อ่า ไม่มีปุ่มวิ่ง แต่เราสามารถวิ่งได้โดยการไอเนี่ยไอปุ่มเดินเราเนี่ยแหละ กด double click นะครับนะที่ปุ่มปุ่มเดินเนี่ย อ่า กดสองครั้งมันก็เป็นการวิ่งได้แล้วนะครับนะ อืม การควบคุมก็เหมือนกันเลยเนี่ย กด A โจมตี กด G grab กด P ก็หยิบกับวางนะครับนะ กด U ก็เป็นทำการเป็นการทำกริยาต่างๆ จริงๆตัว U เนี่ยเกม School Days มันต้องเป็นตัว T ใช่ไหมเฮ้ย เอาละจอนได้เวลาจ่ายภาษีแล้ว โอเค ฉันจ่าย ดีมาก <coughs> เกมนี้นะครับนะ เงินนี่คือแบบมันไม่เหมือนกับเกม School Days แน่นอนนะครับนะ เงินนี่เป็นเงินสมัยก่อนใช่ไหมยุคโรมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออฮะอะไร อ๋อ ทหารเขาขายธนูสี่บาทนะครับนะ เดี๋ยวทหารมึงมาอยู่อะไรในบ้านกูเนี่ย โอเคเอาละนี่ เราก็ทำการปฏิเสธการที่แบบซื้อธนูจากเขานะครับนะ เฮ้ย ไอ้ทหารนี่มึงมาทำอะไรเนี่ย แล้วเกมนี้เนี่ย แต่ว่าข้อดีของเกมนี้นะครับนะที่ไม่เหมือนกับ School Days นะครับนะนั่นก็คือ School Days เนี่ยมันถือของได้แบบว่า <coughs> ถือของได้แค่หนึ่งชิ้นนะครับนะในมือเราแต่เกมเคี้ยเนี่ย เราสามารถที่จะถือของได้เนี่ย แต่เกมนี้เราสามารถถือของได้สองชิ้นเลยนะครับนะ โคตรดีเลย จริงๆเกม School Days ก็ควรจะเป็นอย่างนี้บ้างนะ มันจะได้แบบสมจริงหน่อย คนอะไรมีมือสองมือแต่ถือของได้แค่ชิ้นเดียว ถูกไหมเออ นี่ เกมนี้นี่แม่งโคตรดีนะครับนะ แต่เกมเนี้ยข้อเสียคือมันจะเลือดสาดนะครับนะ เออ เราออกจากบ้านดีกว่า เออสี่นาทีแล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย เกมเนี้ยเราแบบมันเป็นเกมที่แบบจริงๆมันก็มีให้ตั้งค่าอยู่นะเรื่องเกี่ยวกับภาพเรื่องความเลือดหรือกราฟิกอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าผมปรับแบบสูงสุดมาเลยนะครับนะ อืม เพราะว่าแบบมันจะได้เห็นเลือดชัดเจนไง ปกติผมเล่นแบบว่าชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วครับนะ เกมเลือดสาดอะผมจำไม่ได้หรอกนะว่าผมเคยบอกคุณผู้ชมหรือเปล่าว่า เออผมชอบเกมที่มีเลือดนะ เออ น่าจะเคยบอกแล้วมั้ง มั้งนะ นี่ แต่ว่าข้อเสียคือเกมเฮียเนี่ย ถืออาวุธอะไรไม่ได้เลยนะครับนะ ถ้าทหารโรมันเห็นนะแม่งจะเตรียมมาจับเราทันทีเลย <coughs> คือประมาณว่าเราเป็นประชาชนอะเราแบบถืออาวุธไม่ได้นะ เกมนี้ก็มีสัตว์มากมายนะครับนะ มีกระต่าย มีไก่ มีเอ่อ มีหมีนะครับนะ แล้วก็มีอะไรวะ มีเสือโคร่ง มีหมาป่าด้วยนะเว้ย เออ โคตรเท่เลย เดี๋ยว พาไปดูในแถวๆที่มันมีสัตว์เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับนะ เอาล่ะ ก่อนจะไปดูสัตว์นะครับนะ เรามาดูตรงนี้ก่อน ใน map แผนที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับนะ เออ เดี๋ยวอ่านก่อนชื่ออะไร ชื่อ map เออถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับคาวาลี่ใช่ไหมเออ เป็นจุดที่ประหารนั่นเองนะครับนะ ประหารคน เออ ซึ่งก็มีไม้กางเขน เขาจะตรึงไม้กางเขนนะครับนะ สมัยก่อน เออ เออนี่นะคงเป็นซามูไรแน่เลย นี่คนนี้กำลังโดนตรึงอยู่นะครับนะ แต่เราสามารถช่วยได้โดยการทำลายไม้กางเขนนั่นเอง อ้าวเฮียกูทำลายไม่ทันเขาตายแล้ว <laughs> ขอโทษนะเพื่อน โอ้ทำลายก่อน เอาศพเขาลงมา นี่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำความผิดแล้วเราโดนศาลตัดสินให้มาประหารนะครับนะ <coughs> ถ้าเราทำลายไม้กางเขนไว้เนี่ย เราจะไม่โดนประหารนั่นเอง เป็นแผนการที่ฉลาด เฮ้ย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 โรมันยังไม่ทันได้ทำอะไรผิดเลยนะทำลายไม้กางเขนก็ผิดเหรอ ผมไม่รู้กฎหมายเมื่อก่อนนะครับนะ ใครจะไปรู้ว่าเหี้ยสองพันปีแล้วอะเราไปก่อนดีกว่านะครับนะ ไปหาสัตว์น่ารักน่ารักกันเห็นน่ารักเหี้ยอะไรกูเพิ่งพูดไปอยู่เมื่อกี้มีหมาป่ามีเสือมีหมี นี่ไงหมาป่านะครับนะหมาป่าแม่งจะอยู่เยอะมากเลย หมาป่าเนี่ยแม่งจะโคตรเลื้อนเลยนะครับนะ คืออยู่ดีๆแบบอะไรวะพุ่งมาตีกูแล้วมาเรามาต่อยกับหมาป่ากันเถอะ เกมนี้นะครับนะ มีแขนขามีหัวขาดด้วยใช่ ผมยังไม่ได้บอกเลยนี่ เออ เกมเนี่ยมันเลือดแบบอนาถแบบโอ้โหเฮียภาพโหดกว่า Schooldays เยอะเลยนะครับนะ เอาไอโรมันเนี่ยอะไรมึงเนี่ยโรมันนี่แม่งจะอยู่ทุกที่เลยนะครับนะ เออ โอ้โห โดนตัดสินแล้ว ใช่ไหมอ๋อแต่มันจะเชิญชวนให้เราเป็นการ์ดซึ่งเราไม่ เอ้ย เอากดผิด อ่ะ เป็นการ์ดก็ช่างมันนะครับนะ ไม่อยากเป็นอ่ะ ชุดเราตัวละครเราอุตส่าห์แบบมาเท่ๆแล้วอะแบบคนปกติเขาอะไอ้เหี้ย เอ้า เป็นการ์ดแล้วไง แล้วมึงจะมาทำร้ายกูทำไมเนี่ย <coughs> มาสงสัยต้องสู้แล้วนะครับนะ map ที่ผมอยู่ตรงนี้คือโคลอสเซียมนั่นเองนะได้เป็นสถานที่ต่อสู้อยู่แล้วเราวิ่งก่อน นี่มีไม้กางเขนล้ม เราสามารถแบกไม้กางเขนได้นะครับนะ มีโล่ด้วยนี่คุณผู้ชมเห็นไหมมีเสือ เสือมันจะวิ่งเร็วมากเลยนะครับนะ แต่ถามว่าเราสู้มันได้ไหมนี่เอา pickaxe ตีเสือเรียบร้อย เจ็บเจ็บ <coughs> item เกมนี้ก็เยอะกว่า Schooldays นะครับนะโดยเฉพาะพวกอาวุธเนี่ยโหดๆทั้งนั้นเลย นี่เราตีหมาตีหมานะครับนะ โอ้ และเราสามารถฆ่าหมาฆ่าอะไรก็ตามอ่ะ พวกสัตว์เนี่ย ตัวมันจะแตกและกลายเป็นชิ้นเนื้อกับกระดูกให้เรานะครับนะไอหมีมึงมานี่ อาหารกูไอ้เหี้ยเรากินกระดูกไม่ได้นะครับนะ พวกกระดูกเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะกินแทน เอ้า โอ้ย กูเจ็บเลย แต่เกมนี้ตัวละครเราลุกไวนะครับนะ อืม มันแข็งแรงอ่ะนะ นี่ แล้วก็เหมือนผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีเครื่องยิงหินใช่ไหมเนี่ยเครื่องยิงหินล้มอยู่ <coughs> เอ้า เอาไอ้หานี่เหรอ กูไม่เห็นบางทีหน้าแม่งโรมันแต่ละคนหน้าคล้ายกันชิบหายเลย กูมองหน้าไม่ออก ม้านะครับนะ เวลามันโจมตีเนี่ยก็คือมันแบบเป็นการแบบว่ายังไงวะ เออ เป็นการถีบนั่นเองนะครับนะ ผู้เล่นสามารถขึ้นไปขี่แล้วก็บังคับม้าได้นั่นเอง ม้าเนี่ยมันโหดมากนะครับนะ เนี่ยดูนี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูม้าสู้กับหมีหมี โอ้ยสู้หมี สู้หมีนี่เป็นไงถีบถีบ เกมนี้เนี่ย ถ้าใครที่แบบว่ารู้สึก Schooldays มันน่าเบื่อนะครับนะ เล่นเกมนี้ได้นะครับนะ เพราะเกมนี้เนี่ยมันโอ้โหมีโอกาสได้สู้กันเยอะมากนะครับนะ <coughs> ก็คือโดยเฉพาะพวกโรมันกับพวกพวกหมาป่าเนี่ยแม่งเลื้อนชิบหายเลยนะครับนะ เออทำตัวไม่น่ารัก เดี๋ยวเราหมีมันยังเจ็บอยู่แน่เลย ถ้างั้นเรายิงธนู เวลาเราเล็งธนูอยู่นะครับนะ เราสามารถที่จะใช้ปุ่มเดินในการเล็งบังคับทิศทางได้นะครับนะ เดี๋ยว แล้วเราก็สามารถอ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง เออเกมนี้นี่มาสู้ล้วนๆนะครับนะ มี rewiew นิดหน่อย แต่เดี๋ยวคลิปต่อๆไปค่อยเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับนะ เออ ต้องไปหาพระเยซู อืม อืม อืมยิงไป ยิงไป ยิงหมีด้วย ยิงหมี ยิงตูดหมีมา เว้ย เครื่องยิงหินล้มอยู่อะเราจะไปซ่อมนะครับนะ แต่ว่าเราเอาไอ้พวกนี้ลงก่อน เออ ยิงตูดเสือ ยิงตูดเสือ ยิงตูดนั่นแหละ เราล่าเนื้อเสือกินดีกว่านะครับนะ ใครที่ไม่ชอบการรังแกสัตว์ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับนะ เพราะเกมนี้เนี่ยแม่ง โอ้โห ใครที่แบบพวกเลือดสาดนี่แม่งน่าจะชอบกันนะ ทำร้ายสัตว์กันแบบทั้งเกมอ่ะเออ <coughs> ฆ่าคนคนแขนขาดกลายเป็นน่องไก่อ่ะคิดดูดิ อ้าวเฮียอย่าบอกว่ากูจะสะดุดเครื่องยิงหินตาย <laughs> ไม่อ้าวเหี้ยกูตายโอ้โหเพิ่งเล่นเกมเองอะไรวะ โอ้ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนั่นเองอ่าฮะนี่แล้วก็กลับมาที่คอลอสเซียมอีกสักอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ อืม รู้สึกว่าแม่งก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิมนะครับนะนี่ แต่รอบนี้มา เครื่องยิงหินเราแบบว่าไม่ไม่พังนะครับรอบรอบนี้เออ เครื่องยิงหินเนี่ยบอกเลยว่าพลังโจมตีสูงมากๆนะครับนะนี่ เราก็แค่มันเดินมันเอ่อลากมันนะครับนะ เออ แล้วก็ทำการกดโจมตีใช้เครื่องยิงหินตู้มเรียบร้อยเฮ้ย ตายไหมนั่นน่ะ เอ้าไอเสือเหี้ยมึงเลื้อนอะไรมึงเนี่ย กูยังไม่ทันได้ทำอะไรมึงเลยนะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเอาเครื่องยิงหินไปยิงคนคนหนึ่งอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงรอรอฟื้นก่อนรอฟื้นก่อนดูสภาพดิไอคนที่โดนเรายิงโอ้แม่งแขนขาดเลย เออ แต่ไม่ตายนะครับนะ ถ้าขาขาดหนึ่งข้างเนี่ย เราจะวิ่งไม่ได้นะครับนะ คือเดินได้อยู่แต่วิ่งไม่ได้ไอเฮียขาขาดหนึ่งข้าง ไม่มีไม้ทงไม้เท้าเฮียอะไรด้วยนะ ยังเดินได้อะคิดดูดิจริงๆไม่น่าจะเดินได้ เอ้าไอเสือเฮียนี่ได้นะมึงโดนทีมึงตายนะ เครื่องยิงหินเนี่ยมันแรงจริงๆนะครับนะ <coughs> เรียบร้อยโอ้โหหมีตัวกระจายเลย ไอ้เหี้ยเกมนี้ใครชอบเลือดนี่แนะนำให้โหลดมาเล่นด่วนๆเลยนะครับนะ สุขภาพจิตคุณจะดีขึ้น โอ้ยเฮียเฮียสุขภาพจิตดีขึ้น ไม่น่าใช่นะครับนะอ่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับนะผมอันนี้เป็นการเป็นการ rewiew จากใจผมล้วนๆเลยนะครับนะเกมนี้ เกมนี้ดีจริงนะครับนะ อืม แต่มันแบบมันต้องเติมไงถ้าจะแต่งตัวละครอ่ะ เพราะฉะนั้นเอาจริงผมชอบเกม School Days มากกว่าอยู่ดีนะครับนะ เออเพราะเกมนี้นี่แม่ง มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับนะ เออ อ่า เฮ้ย ไอ้ครู เอ้ยไม่ใช่ครู <laughs> ติด School Days แล้วเรียกครู ไอ้พวกโรมันมา กูขี่ม้า แล้วกูถีบมึง ถีบล้มไปดิ นั่นแหละ เอ้ย ไอ้ม้าเหี้ย กู เอ้ย คือเกมเนี้ยมันจะแบบหาแบบหาอะไรความสมจริงจากการฆ่าคนไม่ได้เลยนะครับนะ เออ คนตัวขาดแล้วแบบเป็นชิ้นเนื้อเป็นซี่โครงหมูหรือซี่โครงวัวเนี่ยแหละมานะครับนะ อืมเอาจริงกูไม่เคยแดกวัวนะ กูแดกไม่ได้อยู่แล้วล่ะ อ่า แล้วแม่งคนขาขาดมาเป็นน่องไก่อ่ะคิดดูดิเออ นะ โอ้ยจริงๆ คลิปนี้ผมมา rewiew แค่นี้สั้นๆก่อนนะครับนะเออจริงๆจะบอกว่าสั้นก็ไม่น่าใช่นะคลิป สิบสอง นาทีแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็กดติดตามมาเป็นการสนับสนุนช่องของผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับนะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายมันตีเหี้ยอะไรกูอะเออจ้วงแม่งจ้วงแม่งฆ่าหมาหมาหมาไอหมาเหี้ยเออ ตาย ตาย โอ้โห เลือดแม่ง อ่า เออไม่ยอมร้อยตัวแตก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า